ความเหนื่อยยากใด กำลังจะหายไปจากชีวิตคุณตั้งแต่ที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะน่าลุ้นเหมือนกันนะหัวข้อนี้ ตื่นขึ้นมาก็คิดได้ <laughs> เอาละค่ะ ก็เป็นแรนดอมนะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ขอให้ทุกคนแบบโชคดีมาดูสิคะว่า ความเหนื่อยยากของคุณ กำลังจะมลายหายไป คือแบบไหนอะไรยังไงสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ไม่บังเอิญนะคะ เราให้ไพ่ เล่าเรื่องของครูบาอาจารย์นะคะนำทางด้วย โอ้โห ขึ้นมาเป็นแบบ The Hermit นะคะอันนี้เป็นฤาษีคเนศนะคะ คือการพิจารณาการบำเพ็ญเพียร คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คือคำว่าฤาษีนี่คือเป็น Hermit ก็คือเป็นครูบาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่นะคะบางคนบางท่านก็เป็นสายแบบ สายปฏิบัตินะคะที่เข้ามาเจอนี้หรือมีบางอย่างเรียกร้องให้คุณนะคะ ในเรื่องของการทำสมาธิหรือว่าการเรียนรู้นะคะพิจารณาอารมณ์ หรือกำลังอยู่ในช่วงของการแบบ บำเพ็ญศีลถือศีลนะคะหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ ช่วงนี้เหมือนครูบาอาจารย์ของคุณนะคะกำลังแบบบอกให้คุณรู้เลยว่าคุณมาเจอคลิปนี้นะคะนี่แหละค่ะคุณกำลังจะพ้นนะคะ จากคำว่าความทุกข์ความยาก นี่ความรู้ภายในของคุณรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยเหลือคุณนะคะ โอ้โหคุณลุก แล้วไงต่อคะ การแก้แค้นล้างบาปอายุยาว อันนี้จะเกี่ยวข้องกับ ถ้าบางคนก็จะบอกว่าเป็นเวรกรรมอะเนาะสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ช่วงนี้ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณมาละลายเมล็ดกรรมนะคะ บางคนเหมือนเข้าไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวนะ เหมือนบางคนมีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมแบบสืบชะตาต่ออายุ หรือว่า เขาเรียกว่าการแก้กรรมอย่างเงี้ยคุณไปแบบไปหาทำมาหรือเปล่าแต่อันนี้ขึ้นมานะคะว่ามันเป็นช่วงมันเป็นจังหวะที่คุณทำได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะคือคุณมีครูครูบาอาจารย์นำทางอยู่คุณกำลังจะได้เจอได้พบกับหนทางนะคะในเรื่องของแบบ เส้นทางนะคะไปสู่ชีวิตที่มันง่ายดายขึ้น บางคนนะคะเจอความลำบากมากถูกหลอกถูกโกงมา ถูกหลอกถูกโกงมาถูกแบบ ทำอะไรลับหลังมา โอ้โห พระตรีมูรตินะคะ อันนี้คือเป็นพระบิดา แห่งจักรวาลนะคะเป็นผู้ที่เป็นหนึ่ง นะคะ พระตรีมูรติก็คือสามโลกนั่นเอง ไพ่ขึ้นมานะคะก็คือ ทุกอย่างนะคะเป็นวันเน็ตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะคุณกำลังถูกนะคะ ไม่ใช่สิคุณกำลังแบบได้รับนะคะพลังอันยิ่งใหญ่จากจักรวาลนะคะในเรื่องของการแบบปลดล็อกชีวิตแล้วก็ได้รับพลังที่ดีมากๆบางคนก็ไปขอพรพระพรหมพระตรีมูรติพระพิฆเนศมานะคะขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้เป็นบิดาแห่งจักรวาลสิ่งใดที่คุณ manifest ไปนะคะหรือคุณได้แบบว่ายอมรับมัน แล้วก็พูดออกไปนะคะกับตัวเองหรือว่ากับจักรวาล ในเรื่องของกฎจักรวาลหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะคะ เหมือนเบื้องบน หรือจักรวาลนะคะหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้นะคะเรากำลังอยู่ในขั้นตอนของคำว่า เหมือน สิ่งที่คุณแบบนึกไว้ นะคะคุณกำลังจะได้รับมัน นะคะแต่ก็บวกมากับคำว่า ผิด คำว่าแบบคุณต้องปฏิบัติอะไรบางอย่างนะอย่างเช่นการยอมรับการปรับความคิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะโอนโซนะคะก็คืออดีตชาติแหละอันนี้ชื่อไพ่เฉยๆมาดูนะคะว่าไฮไลท์ของคุณเนี่ย กำลังจะหายทุกข์หายยาก ในเรื่องใดบ้าง โอ้โหเรื่องงานค่ะบางคนทำงานเหนื่อยมาก จนถึงขั้นไม่มีเวลานะคะให้กับคนในครอบครัวหรือว่าแม้แต่คนที่คุณรักนะคะ ถ้าคุณได้ทำอะไรแล้วนะคะคุณจะทำแบบ ลงมือทำแบบตั้งหน้าตั้งตาทำให้มันสำเร็จ โอ้โหคุณจะเอาชนะนะคะกับคำว่า คู่แข่งคุณกำลังจะแบบว่าโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ Six of Rods มันเป็นชัยชนะ The Victory Card นะคะไม่ว่าคุณนะคะกำลังทำอะไรอยู่สอบ นะคะหรือว่า แข่งขันไม่ว่าจะเป็นการเรียนการอะไรต่างๆนานา คุณจะได้รับนะคะชัยชนะนั้นความยากลำบากจะหายไปคุณจะเห็นว่ามีครูครูบาอาจารย์ใหญ่มาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการแบบแข่งขันเรื่องการสอบหรือว่าอะไรที่มันท้าทายคุณในช่วงนี้หรือคุณกำลังแบบ โฟกัสกับมันตอนนี้คุณจะประสบความสำเร็จหรือเป้าหมายที่คุณได้สร้างไว้นะตอนนี้ นะคะมันมาแน่นอน Six of Pentacles คือการได้รับแล้วก็การให้ ใครที่เป็นสายทำบุญใครที่เป็นสายแบบว่า ทำบุญทำทานนะคะอันนี้ไพ่ของความเมตตาเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเมตตาคุณเอ็นดูคุณนะคะจักรวาลกำลังแบบส่งนะคะเขาเรียกว่ารางวัลเข้ามาในชีวิตคุณ Six of Swords ขึ้นมานะคะ Six of Swords นี้คือเหมือนคุณกำลังจะ move on นะคะไปข้างหน้าไปเจอพื้นที่ที่ดีกว่าเดิมไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิม ไปเจอแบบ ความก้าวหน้าของชีวิตนะคะคุณกำลังจะละทิ้งอดีตหรือแม้แต่ปัจจุบันที่มันทุกข์ยากค่ะ นะคะพลังงานนี้จะนำพาคุณไปรวมถึงตัวของคุณเองด้วยอีกหนึ่งใบ Two of Swords นะคะ บางคนยังไม่กล้าตัดสินใจตัดสินใจไม่ได้นะคะจะเอายังไงดีคลิปนี้มายืนยันคุณกับการตัดสินใจจงเชื่อในสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะคะกำลังไกด์ให้คุณกำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำทางคุณนะคะ นี่องค์ใหญ่มากๆเลยนะ ทีนี้ ความยากลำบากจะหายไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการแข่งขันหรืออุปสรรคต่างๆที่คุณเจอนะตอนนี้ สุดท้ายนะคะ ขอ keyword ให้คุณหน่อยค่ะ โอ้พระเพลิงนะคะคือแปรสภาพคือการบูชา ความเร่าร้อนบางคนบางท่านนะคะขึ้นมา คือต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คุณทำนะคะก็คือการทำสมาธิ หรือว่าจัดระบบ <laughs> จัดระเบียบความคิดของตัวเองหรือจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนะคะไม่ให้แบบว่า ความหัวร้อนใจร้อนมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือคำแนะนำ อาสูรมุสิกะนะคะ ใครนะคะที่ป่วยอยู่ ที่สูญเสียเงินมานะคะหรือรวมไปถึงความยากเข็ญในการหาเงินความยากลำบากเหลือเกินนะคะกว่าที่จะ ได้มาซึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะคะแต่พระเพลิงคือ passion ด้วยนะคะคุณจะได้รับเหมือนพลังนะคะคุณจะได้รับเหมือนพลังในเรื่องของการแบบ ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนี้แล้วคุณจะเหมือนแบบทุกอย่างมันผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้อย่างง่ายดายอันนี้พี่พระพิรุณขึ้นมา พระพิรุณนี่คือเป็นอะไรที่แบบ ว้าว สิ่งที่นำทางคุณในช่วงนี้นะคะก็คือว่า ให้อภัยค่ะ ถ้าเราทำผิดกับใครไปขอโทษ นะคะ ไปขอโทษหรือใครทำผิดกับเราให้อภัยคืออภัยทานนะคะความชื่นมื่นสามสิ่งนี้นะคะการทำสมาธิหรือว่าการงดกิเลสของตัวเองการอยู่ใน ศีลหรือว่าอยู่ในแบบความที่ไม่เป็นอะไรที่ อันตรายต่อคนอื่น นะคะ มันจะทำให้คุณนะชีวิตราบรื่นจากนี้ไปความยากลำบากจะหายไปจากชีวิตคุณมีอะไรบ้าง ความเสียหายความเดือดร้อนความอดอยากโรคภัยไข้เจ็บจะมาลายหายไป นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องปลดล็อกก็คือ ทำอะไรผิดนะคะไปขอขมาซะแล้วก็ ถ้าใครมาขอโทษคุณก็คือหรือทำอะไรกับคุณนะคะให้อภัยเขาซะ นะคะจากนี้ไปนะคะให้มีแต่ความชื่นใจเพราะว่าสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ คือชัยชนะคุณจะก้าวข้ามผ่านเรื่องแย่ๆเรื่องยากๆได้นะคะคุณจะเป็นคนที่คนยอมรับในคุณภาพของคุณยอมรับในตัวตนของคุณ นะคะ ผ่านพลังที่แบบทั้งพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระตรีมูรติพระพิฆเนศอันนี้สุดยอดมากๆเลยนะเอาละค่ะใครที่พบที่เจอคลิปนี้นะขอให้คุณโชคดี กับพลังงานนี้จากนี้เป็นต้นไปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทุกๆการกดติดตามทุกๆแบบว่าการกดไลค์มีความหมายกับหมอโบมากๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเลิฟๆค่ะ